อะไรก็ได้เอาพี่ไผ่มาเอาพี่ไผ่พี่ไผ่มาเอาไอวอ
เอาครับมาชมครับ นี่คือการแข่งขัน ซี ซี นะครับ
พี่ไผ่พี่ไผ่มาเอาไอวอ
แข่งขันแบบ ซีซี นะครับ ของน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ของจริงครับของจริงครับ มีพี่ไผ่สุดหล่อนะครับ
แล้วก็
มีพี่ตะวันหล่อเท่นะครับ
เอ้ย ไม่
แล้วก็น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ
อาจ ไม่ ไม่มีพี่ตะวันดิเพราะในนี้ไม่มีชื่อพี่ตะวัน
นะ แล้วก็มีพี่อีกสองคนครับ เอาไปครับ
งั้นเอาพี่ตะวันรวมก็ได้เผื่อมีพี่ตะวัน
เอาไปเลยครับ
พี่ตะวันแกหายอ่ะ
นี่เป็นการแข่ง ซีซี นะครับผม ของจริงครับของจริงครับ
เอ้ยทุกคนทุกคนอย่าแยกกันไม่ดีไม่ดีทุกคนอย่าแยกไม่ดีไม่ดี
เอาเล่นตามแผนเดิมครับเล่นตามแผนเดิมนะครับ
เขาไม่รู้อันนี้เขามาใหม่
เหรอ
อ่ะเราต้องอยู่รวมกลุ่ม
โอ้ใครยิงเนี่ย โอ้ ของจริงของจริงของจริง อ๋อน้องมังกรว่าของจริง
ได้ปืนใหม่มาแล้ว
โอ้ ลบก่อนลบก่อนลบก่อนครับลบก่อนครับ นี่เล่นสดๆเลยนะครับ คุณพ่อถ่ายสดๆให้ดูเลยนะครับว่าของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ ของจริงเขายิงกันอย่างนี้ มาเจอของจริงครับ เอาเอารีบออกจากไอ้วอไอ้หมอก โอ้โหโอ้โหจะใครยิงใครครับดูเอาครับ โอ
เฮ้ย
้ หมอบออกพลานครับพลานครับ
เย้
เอาชนะครับโอ้นำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับนี่คือของจริงครับนี่คือของจริงนะครับโอ้โห
มันแทรกครับแป๊บนึง
<laughs> คุยได้ครับคุยได้ครับของจริงครับของจริงครับ ตอนนี้นำมาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ นี่เป็นการแข่งขันซีซีครับ
เล่นเล่นตามแผนเรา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 อยู่รวมๆกันตามแผนเราอยู่รวมๆกันนะ เราห้ามแยกกันเพราะเพราะกลุ่มเพราะกลุ่มมันมันแยกแยกกันเราต้องอยู่รวมกันเข้าไว้
คือทางโน้นก็ขอเล่นเชิงตึงครับเล่นเชิงตึงนะครับ แรงแดงทั้งหมดนะครับแรงแดงทั้งหมดนะครับขอเล่นเชิงตึงนะครับ เอาครับมาชมกันต่อนะครับนี่การแข่งขัน ซี ซี นะครับ มีน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับมีพี่ไผ่สุดหล่อนะครับ แล้วก็ มีพี่อีกสองคนครับยังไม่รู้จักชื่อครับ <laughs> ต้องเรียกว่าราชาหล่อเท่ครับ เอา ไปครับ ไป
โว้ย แตกดาว
โอ้ โอ้ใครยิงใครครับเมื่อกี้ครับ ล้มทั้งคู่เลย โอ้โหซ้ำน้องมังกรครับโอ้โห
ไม่ตามแผนเดิมไม่ได้ต้องไปฝั่งละสอง และและและถ้าเขามาตรงกลางทั้งหมดล้อมเขาเอาไว้ ทุกคนไปฝั่งละสองเด้อไป ไปฝั่งละสองนะทุกคน ทุกคนไปไปไป
ไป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 เลย
ไปฝั่งละสองไปฝั่งละสองคราวคราวนี้ไม่ได้ละ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นตามแผนเดิมของพ่อ
ถ้าแพ้ขึ้นมาล่ะ
แผนเดิมก็คือไป เข้าทีละสองรุมซ้ายขวา
ถ้าแพ้เอาแผนหนู
เออ
ถ้าแผนหนูชนะแล้วแผนหนู work ดี ก็เอา
เอาครับเอาครับนี่การแข่งซีซีครับมาดูครับ นี่เหลือเหลือตอนนี้เหลือกี่คน
พี่ไผ่ซ้ำเลย หนึ่งหนึ่งละ
อ่าเหลือหนึ่งหนึ่งครับโอ้เหลือพี่ไผ่ครับ อ้าวลงไปแล้วครับหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งคนจะแม่งก่อน
ตายตายแต่ไปแล้วหนึ่งเลยหนึ่งคน
อ้าวเหลือหนึ่งหนึ่งครับ อ้าวพี่ไผ่ครับอ้าว ดวลกันแล้วครับดวลกันแล้วครับ โอ้
เย้ตายหมอกตายหมอก
ชนะครับ นำไปแล้วสองศูนย์ครับของจริงครับโอ้พี่ไผ่ครับพี่ไผ่โชว์โชว์ skill ครับ
มาทุกคนก่อนหน่อยครับ
อ่ามาชมกันต่อครับตอนนี้นำไปแล้วนะครับ นำไปแล้วนะครับสองต่อศูนย์นะครับดีกับการแข่งขันซีซีนะครับ นำเลยนะครับสองต่อศูนย์นะครับ โอ้นี่ถ่ายสดๆเลยนะครับถ่ายข้างหูน้องมังกรเลยครับ
ทุกคนไปฝั่งละสองเดี๋ยวผมตามไปแป๊บนึง
เล่นสดๆให้ดูเลยนะครับของจริงครับนี่คือของจริงครับ ว่าขอเชิงตึงครับเขาว่าขอเล่นเชิงตึงนะครับ ขอแรปเชิงตึงๆครับ เอาไปเลยครับเล่นเลยครับ มีแต่แรงแดงด้วยนะครับเจอครับมีแต่แรงแดงมาเลยครับ อ้าวน้องมังกรครับไปนะครับ
พี่ไผ่ฆ่าได้หนึ่งคนเอาพี่ไผ่ดาว แป๊บนึงทางนี้เราต้องดันให้ได้ก่อน งั้นทางนี้
คือ คือเวลาเข้ายิงเนี่ยต้องคนหนึ่งเข้าซ้ายหนึ่งเข้าขวาเนอะ เวลาเข้าขวางไอวอลอยู่อ่ะคนหนึ่งเข้าทางซ้ายหนึ่งเข้าทางขวา เอาไปเลยครับ เอาเลยก่อนยิงเลย ไป โอ้ย่อยยับย่อยยับของจริงของจริง
โอ้
เอาแผนเล่นเมื่อวานอะซ้ายขวาซ้ายขวา
อะ เปลี่ยนเปลี่ยนแผนเอาแผนเล่นเมื่อวานเอาแผนเล่นเมื่อวานเราต้องไป ไปไปไปด้วยกันตามพี่ตามพี่ไผ่ไปพี่ไผ่เป็นผู้นำ ตามพี่ไผ่ไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปรวมกัน เอารวมกันดิ
เออก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ต้องไปด้วยกันเอาเอาแผนเดิมเอาแผนเดิม ไม่เราต้องอยู่ตรงแถวแถวขอบขอบเข้าไว้นะ แถวแถวขอบขอบอะ
ไป ไปเลยซ้ายขวาซ้ายขวานั่นแหละคนหนึ่งเข้าทางซ้ายหนึ่งเข้าทางขวา เวลารุมอ่ะเล่นรุมเล่นรุมเล่นแบบ เล่นแบบเขาเรียกว่าเล่นแบบอะไรนะก่อน
เล่นเล่นเล่นแบบลุมเลยเล่นแบบโถมเลยทุกคนรู้รู้รู้จักโถมไหมสสไตล์โถมอะ
แบบโถม เออเล่นสไตล์โถม อ่าไปเลยครับไปเลย
สไตล์โถมเลยทุกคนเอาแบบโถมโถมให้ได้ก่อนเลย
เดี๋ยวหาหา หาคู่ต่อสู้ก่อนฮะ เอามาละเอาเลย ยิงเลยไล่ยิงเลย
เฮ้ยมายิงได้อ่ะ เจ้าแผนอะไรวางแผนซื้อพ่อ
เยยับเยยับเยยับ
โอ้ เดี๋ยวนะ
เอาไปกันต่อครับเล่นเลยเล่นเลยเอาแม่นๆหน่อย
ไม่ไม่เอาเราเราฟังฝั่งนี้เราต้องไปฝั่งบ้าง
เอาตรงไหน
ก็เขาเล่นสไตล์โถมเราเราก็ต้องโถมตามบ้าง
ของเราถมเลยเราต้องแม่นหน่อย
อีกฝั่งหนึ่ง เอออีกคน สองคนกันหลังเด้อสองคนกันหลังเด้อ อย่าให้เพื่อนไปคนเดียวอย่าให้เพื่อนไปคนเดียวไปกันสองคน
ตอนนี้เออ ทางคู่แข่งเขาว่า เขาเตรียมตัวมาเพื่อแก้เพื่อแก้เพื่อแก้แค้นอ้าว
เฮ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อยทางนี้มี ชุบหน่อย
ชุบไม่ทันนะสิ โอ้โหยิงกระจัดกระจายครับโอ้ ไม่รู้ใครยิงใครครับดูเอาครับ โอ้ปืนอะไรเนี่ยของไฟ
อันนี้ปืนเอ่อปืนอะไรไม่รู้ มันเจาะไอ้วอลดีมาก
โอ้
อันนี้อันนี้พี่ไปดูพี่ไผ่บังอันนี้พี่ไผ่นะ
อืมเมื่อกี้ปืนอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
โหตัวนี้ตัวนี้ กี่คนเนี่ยเหลือกี่คนเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งต่ออะไร
หนึ่งต่อสองแต่ตายไปแล้ว
โอ้ย่อยยับย่อยยับย่อยยับ
อย่างนี้เราก็ต้องไปด้วยกันเป็นกลุ่มอย่าแยกอย่าแยกเด็ดขาด เราต้องไปด้วยกันเป็นกลุ่มเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันใช้ เอ ดับเบิลยู เราต้องไปกันเป็นกลุ่มตามพี่ไผ่ไปตาม เราตาม ไป เอ้า
ไประวังหน้าระวังหลังให้กัน
เราต้องระวังหน้าระวังหลังให้กันเอาไปด้วยกันสิอย่าแตกแยกกันไม่เอาไม่เอามาดี ต้องระวังหลังระวังหน้าให้กันเดี๋ยวผม ไปดูทางนี้กับพี่ไผ่ก่อน
ไป
พี่ไผ่แป๊บนึงรอผมก่อน
ไปไปเลยไปเลยตามตามไป ไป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 
อุ้ย
โอ้ โอ้อันนี้อันนี้เขาเล่นมาเชิงตึงนะครับ อันนี้เขาเล่นเชิงตึงเลยนะครับเขามาเพื่อ
โหเราพูดไม่ออกเลย
เพื่อมาแก้แค้นโดยตรงเลยนะครับ
งั้นเราก็ห้ามแยกกันเราไปกันเป็นกลุ่มดีกว่า ดีปลอดภัยด้วยไปกันเป็นกลุ่ม เออต้องอยู่แบบนี้ ทุกคนไปกันเป็นกลุ่มอีกฝั่ง ระวังหลังสองคนไปกันสองคนนะ ระวังหลังสองคนระวังหน้าสองคน
มาแล้วอ่ะเตรียมยิงเลย
ใช้ปืนอะไรจะเจาะไอ้วอลดีดี
ปืนที่มันแรงอ่ะที่เจาะไอวอลได้นะ อืม หัวหน้าหลังหน้าหลัง วางหน้าวางหลังให้กัน เล่นแบบโถมเลย โอ้โหจักใครยิงใครโอ้ดูครับอันนี้มันเป็นงานมอเตอร์โชว์ไอวอ ไม่รู้จะเชียร์ใคร ไม่ <laughs> รู้จะเชียร์ยังไงภาคไงมันเยอะเกิน ต่างคนต่างยิงครับรัวครับโอ้ใครยิงหัวเมื่อกี้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
ปืนเนี่ยเจาะไอ้วอลอย่างดีเลย
โอ้ โอ้ยอยับยอยับของจริงของจริงของจริง
เดี๋ยวเราใช้คืนบ้าง เดี๋ยวต้องมีไปก่อน ไปกันแยกเลยเหรอเอาแยกกลุ่มโอเคไปแยก
เอาไปเลย แกะเลยก็ได้เอาสองคนสองคน
พี่อย่าไปปรากฏตัวให้มันเห็น
นู่น โอ้ยิงอย่างนั้นนู่น ลงแล้วของจริงของจริง โอ้ทำไมปืนคนนี้ยิงแรงอย่างเลย เอาครับเอาครับเอาครับตั้งใจครับตั้งใจครับ <laughs> ตั้งใจครับหกสองนะครับหกสองนะครับ
พ่อบอกที่พ่อต้องวางแผนดีๆ
โอ้
ไปกันคนละข้างบ้างคราวนี้
คือตอนนี้ต้องยิงระยะประชิดละพอดูนะ
คราวนี้ต้องยิงระยะประชิดเล่นระยะประชิด สักธงออกเล่นระยะประชิดเลยเราต้องอยู่จุดที่มันแข็งๆที่มันยิงไม่เข้า
อันนี้อันนี้เขาเขาไม่ทราบเปลี่ยนด่านได้เหรอมันจะด่านเดิมใช่ไหมนี่ นึกว่าเปลี่ยนด่านไปเรื่อย โอ้ระวังระวังเด้อโอ้ยิงแม่นมากเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันต้องใช้จังหวะนี้แหละ โอ้โห
โอ้โห
มาเลยมาเลยยิงเลยเออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่าเพิ่งแป๊บนึงมีแรงแดงอยู่ตรงนี้
เออ อ้าว
หกสองละ พี่เล่นระยะประชิดเลย
โอ้ โอ้แม่นจริงตรงนี้ โอ้มารอบนี้แม่นมากเลย
เอ้ย หกต่อหนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งสองแล้วนะอย่าให้แพ้นะ เออ
อ้าวหกต่อสามครับของจริงของจริงของจริง ต้องไประยะประชิดเลย
ใครก็ได้ซื้อปืนให้หน่อย โอเคได้แล้ว
ต้องไประยะประชิดเลย
ซื้อเกาะสามให้หน่อยสิ อย่า โอ้ก็ใช้สามแล้วมัน
ฮะ
โอ้
เอา โอ้ยพ่อก็ถ่ายยากเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะถ่ายได้เนี่ย <laughs> ถ่ายสดๆเลยนะครับถ่ายสดๆนะครับไปชมกันเลยครับ โอ้ระวังระวังเลย ไปครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยค่อยเก็บไปทีละคนทีละคนเรื่อย
อุ้ยหัวแตกหนึ่งพี่หัวแตกหนึ่ง พี่ระวังมาชุบกันแล้วพี่ พี่ชุบผมก่อนไหม
มาแล้วมาแล้ว ยิงก่อนยิงก่อนอย่าเพิ่งชุบ
เออไม่ต้องห่วงผมไปเลยไปเลยพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตอนนี้สามต่อหนึ่ง
เออเหลือสามตัวหนึ่งเลยใช่ไหมเออ
<laughs>
ไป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  เอาเลยรุมเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเลยรุมเลย เออ
เออ
นี่แหละของจริงของจริงแล้ว อ่ะหกต่อสี่แล้วตีตื้นมาแล้ว
ใครก็ได้ซื้อไอวอลให้ผมหน่อยทิ้งไอวอลให้ผมหน่อยขอซื้อไอวอลหน่อยขอไอวอล ขอเออ
ตีตื้นมาหกต่อสี่แล้วครับโอ้โหของจริงครับของจริงครับ
ขอเกราะหน่อยเกราะ เกราะมีเกราะไหมซื้อเกราะให้หน่อยเกราะ อืม
ไปไปไป ต้องกรอดอกแม่นๆหน่อย เล่นระยะประชิดเลย
อืม
หรือไม่คนหนึ่งเป็นม้าล่อเลย
เขาไปทางนู้นกันหมดไปทางนู้นก็สี่คน
อืม
อืมว่าแล้วเขาล่อแน่นอนพี่ไผ่ระวัง
อืมเอาเลยเอาก่อนเตรียมยิง เอาละ เออ เออเอาก่อนยิงฝั่งนู้น เอา ก่อนเตรียมยิง
อุ้ย โอ้โห แพ้เจ็ดสี่
เจ็ดต่อสี่ครับย่อยยับย่อยยับของจริงของจริง
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับสัมภาษณ์นะครับ
ก็ไม่ตึงมาก ยังพอ ยังไม่ตึงมาก
เออฮือ
ก็ยังชนะ
โอ้เจ็ดสี่ครับแข่งสี่สี่ครับ
ต้องยอมรับ
ของจริงของจริงของจริง
พอดีพี่เก่งเกินไปนะน้อง